นี่มาสำรวจสวนหลังฝนตกเด้อพี่น้อง สภาพสงสัยสิเบิ่งบ่ได้เลยครับ แปลงผักโอ้ เสียหายเบิดเลยครับนี่ สิ่งที่เฮ็ดลงไป แหมพี่น้องเลย หลังคาที่เฮ็ดไว้อู้ข้าวโพด เสียหายทั้งเบิดเลยครับ อู้ผมอุตส่าห์เฮ็ดอู้กล้วย กล้วยนี่บ่หักพี่น้องกล้วยยังอยู่อยู่ แต่ว่า บ่แน่อาจสิหักลงมา ต้องหาแนวมาค้ำไว้ กล้วยบ่ทันแก่เด้อครับนี่ แต่ว่าข้าวโพดนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับเสียหายทั้งเบิดเลย โอ้ยสิเก็บผลผลิตสงกรานต์นี่เองครับนี่ แต่ปล่อยไว้แบบนี้แหล้วครับสงสัยสิเอาขึ้นมาได้แล้วปล่อยไว้เลยครับได้แบบใดก็ขายแบบนั้นแหละ ขายแบบโลๆไปเลยครับนี่ อีดข้าวโพดฝักกำลังงามๆเลยครับเบิ่ง หลังจากเสร็จงานยายทวดพอดีแล้วครับฝนพายุมาเลย มาบักอย่างแห้งเลยครับมาแบบ บ่ได้คาดฝันเลยเก็บเต็นท์เก็บหยังเรียบร้อยครับผม ป๊าดพี่น้องเบิ่งดู หล่มทุกต้นเลยครับ โหกำลังเป็นฝักงามเลย แต่นี่ก็มีแต่ปล่อยไปเลยครับ ต้นกล้วยนี่บ่มีหล่ม โอ้ พี่น้องเอ้ยข้าวโพด อีกบ่กี่มื้อเนี่ยอีกประมาณสิบมื้อก็ได้เก็บผลผลิตแล้วครับ นี่แหละครับเฮ็ด ปลูกเฮ็ดเกษตรหน้าพายุก็สิ แบบนี้แหละครับ ความเสี่ยงมันหลายแต่ต้นนี้บ่หักนะครับแค่ล้มไปซื่อ ก็ปล่อยไว้แบบนี้แหละครับปล่อยไว้จนกว่าเขาจะแก่ ถ้าแก่ก็เก็บขาย จักจักว่าสิเป็นจั่งใดรสชาติของเขา มาแกงออกไปเลยออกไปเลยมาแกงไปไป แหมสลัดมันก็เสียหายทั้งเบิดเลยครับ คือมองเอาเลย ทางนี้ก็ล้มเพราะทางนี้บ่ทันเห็นอย่างแค่มาตั้งเลยสิครับ พอแกงออกไปไป ไป ไปเลย ตัวนี้ก็สิได้เฮ็ดใหม่แล้วครับนี่ ผมเฮ็ดไว้บ่ค่อยดีดอกเฮ็ดแบบกันแดดไว้ซื่อแต่ว่านี่ก็สิได้เฮ็ดใหม่ทั้งเบิดเด้อครับ ผักก็เสียหายต้นกล้วยทั้งผลล้ม อู้พี่น้อง ความเสียหายนี่ ผัก อู้ต้นกล้วยตัวนี้ ล้มมาใส่ แปลงผักชีจีนกำลังปลูกไว้ตัวนี้ กล้วยตัวนี้ก็บ่ทันแก่แล้วครับนี่ กล้วยตัวนี้ต้นสูงแห้งล้มอู้เสียหายไปเลย บักม่วง แต่ขอกไก่บ่เป็นหยังครับขอกไก่ยังอยู่ลมลมแห้งเด้อครับมื้อนี้ลมแห้งครับ บักม่วงก็มี หล่นนิดหน่อยครับบ่บ่ถือว่าหนักหนาบักม่วงแต่ว่าข้าวโพดนี้ เสียหายทั้งเบิดเลย ผมว่าสิไปหาใหม่มาค้ำครับแต่ว่าบ่ว่างว่าแต่ติดงานศพอยู่ ข้าวโพดนี่อีกประมาณสิบมื้อนะครับ สิได้เก็บผลผลิต โอ้บ่ล้มอยู่ สองสาม ต้นนี้เองครับนี่ ฝักใหญ่ๆเลยพี่น้องดู โอ้ ฝนรอบนี้มาแห้งกว่าทุกรอบเลยครับทั้งลมทั้งฝนมาแห้งขนาดเลยครับ เสียหายทั้งเบิดเลยครับ ต้นนั้นเป็นหล่มที่ผมมากางให้ ต้นสลัดหน่อยด้วยครับ อู้ เสียหาย เสียหายอย่างแห้งเลยครับ น้ำเต็มสวนเลยเลยครับ พ่อใหญ่บ่ฮอดพักบ่ พ่อใหญ่แก่บ่ฮอดพักบ่
เอ้ยลมแห้งพี่น้อง
หลังคาเราก็เปิดตัวหม่องนึงนะ โอ้หม่องนี้พังเบิดเลยพ่อใหญ่นี่ ลักนี่ก็ล้ม
มานี่ตัว ข้าวโพด กันมันบ่ล่มถ้าเบิ่งจากสองสามมือ
สิงอขึ้นบ่
งอกขึ้นจ้ะ
ก็สิพอได้ค่าเม็ดขึ้นอยู่ดอกเนาะ
มันก็งอกอยู่ก้างๆแล้วมันบ่งอกอยู่พี่เลย
อืม
มันสิไปฟักเหรอโอ้เป็นเม็ด
งอได้คันมันนักมันก็สิล่ม เป็นฟักเลย มันก็สิเป็นอยู่
มันก็นี่แล้วอีกประมาณสิบมื้อเองสิได้เก็บนี่ พ่อใดอยู่ดอกบ่ได้น้อยก็ได้หลายแหละ พ่อได้เม็ดค่าเมล็ดพันธุ์ขึ้นอยู่ ค่าหลายนำนะ
แนบทะลุเลย
ต้นกล้วยต้นนั้นหน่วยบ่ทันแก่
นี่ต้นกล้วยกับลมทับอันนี้
ต้นนั้นล้มแล้วนั่นเอาบ่ได้ดอก
ใช่
นั่นเด้
มีเครือบ่น่ะ
มีก็มีเครือแล้วนั่นจังล้มถ้าบ่
กล้วย
แก่บ่
มีเครือบ่ล้ม
ฮะแก่บ่
บ่แก่ดอกกล้วยกำลังอันนี้
ต้นมันใหญ่แล้วต้น
กล้วยกำลัง กำลังเป็นเบา
เบิ่งเบิ่งข้าวโพดอายุ
เฮ้ย
เออสวนพุ่นก็คือกันแล้วพุ่น
เอ๊ะเล่
ของเพิ่นมันแก่แล้วเด้
นั่นก็มันแม่เขาฮักแล้วเหรอ
เขากำลังหัก เพิ่นหักแต่ว่าทันเบิดดอก เออเสียหายหลายเติบอยู่นี่เฮ็ดใหม่หลายเติบเลย
มาสำรวจการเสียหาย
พวกรั้วพวกนี้
พายุฤดูร้อน
แต่บกม่วงนี่หน่วยบ่ค่อยโลนโลนอยู่หน่วยหนึ่งสองหน่วยเอง
นี่กับต้นกล้วย
หนักหนัก งานนี้หนักขนาดเลยครับงานนี้
ลงมาทับบุ้งเหมือนเบื้องหลัง
สองต้นคือบ่ล้มนี่แม่พ่อใหญ่ดู
ฮะ
อยู่ครึ่งหนึ่งอยู่นี่แม่นี่แม่
ต้นมันแข็ง
ต้นแข็งแรงเนาะ
ต้นอยู่ข้างนอกงูเด้
อืม ขนาดล่มมาแถวนี้เนี่ยสัตว์ไปนี่ได้นี่ต้นนี้บ่ล้ม
ต้นมันแข็ง
โอ้ล่มก็มากครับโคตรเนาะ ล่มคักอีหลีเลย
นี่มันบ่แม่นล่มขึ้นหรอก
อืม ล่มมา
มันล่ม
เนาะ
ขึ้นเลยทั้งทั้งดินเลยมันดินมันโลม
ครับดีมันลม
ฝนมาน่ะ
อืม
ให้ดิน มันโลมมันก็ล่มไปเรื่อยแล้ว
เสียหายยับเยิน
เป็นล่มไม่ยากแต่มันบ่ใส่เม็ด
มันเป็นเม็ดแล้วข้าวโพด
ฮะเป็นเม็ดเหรอ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วเป็นยัง
มันเป็นเม็ดแล้ว
ไงเหรอ
กี่ประมาณสิบมื้อก็ได้เก็บนี่
โอ้ยตะกี้อยู่นี่ก็
เดี๋ยว
ล่มอยู่โอ้เอาจบ ยกขึ้นก็หัก
ข้าวโพดตัวนี้มันเป็นเม็ดแล้ว
หักเลยแล้วโอ้ขุดดินถมให้ตั้งขึ้น เพราะนั้นก็ได้แน่อยู่
เบิ่งบ่มีบ่น่ะ
มันได้กี่ดอกของที่ได้น้อยได้หลาย เดี๋ยวมื้อหลังจะมา ดูแลเอาใหม่เด้อพี่น้อง นี่ก็ปล่อยไว้แบบนี้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดหยังบ่ได้ครับเพราะว่าดินเขา กำลังอมน้ำกำลังเฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับเตรียมเลยต้องปล่อยไว้ก่อน
มันหักโดนหรือเปล่า
ขนุนต้นนี้หักมาหักมาจากปลายเลยตัวนี้
หัก
เนาะ
หักมาจากหันจากปลาย
แต่งาขนุนก็เป็นตาหักอยู่ดอก มันบ่ค่อย แข็งแรงคือเขา โอ้ข้าวโพดสวนนี้ไหม
ฮะ เอาพวกนี้ก็ล่มคือกันเหรอ
ไม่มันแก่แล้วบ่ข้าวโพดเขานี่ แก่แล้วเนาะ
แก่แล้ว
ข้าวโพดแถวเดียว มีรอบนี้เนาะฝนแห้งเนาะ
เออรอบนี้คนนี้
หมายถึงว่าลมแหมทั้งลมทั้งฝนแหมดีแต่บ่โดนปานใดลมมาแต่ซ้ำนี่เขาเก็บขายได้เลยเนาะนี่เนาะ
อันนี้ทันแก่
อืม
แต่มันใส่เม็ดได้แล้วบ่เป็นหยัง มันสิใส่
ของผมมันใส่เม็ดแล้ว
คันบ่ทันใส่นี่
ครับ เรียบร้อยเลยติ
เออ
ก็ถือว่าเสียหายหลายอยู่เด้อครับรอบนี้ เพราะว่าแต่ว่าข้าวโพดก็เป็นเป็น สิเขาใส่เม็ดแล้วล่ะครับใส่เม็ดแล้วแต่ว่าก็มีความเสียหายอยู่ เดี๋ยวก็เริ่มต้นใหม่ครับผมบ่เป็นหยัง สู้ต่อไปครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมแล้วครับขอบคุณที่ให้กำลังใจครับผมเดี๋ยวก็ หลังจากนี้ก็เริ่มต้นใหม่ครับผม แต่ดีครับต้นกล้วยบ่ค่อยล้มเลยครับต้นกล้วยนี่บ่ล้มเลยมีเอียงๆอยู่ต้นเดียวครับต้นพูนต้นพูนมันล้มเพราะว่ามันสูงโพด